สวัสดีครับ เดี๋ยวเราลองมาดูพื้นที่ฝนตกขณะนี้กันนะครับ ว่าตรงไหนบ้างนะครับ มาเริ่มกันที่ภาคใต้ก่อนนะครับ ภาคใต้นะครับที่บริเวณจังหวัดสงขลานะครับ ข้อมูลเรดาร์ของจังหวัดกระบี่นะครับ จะเห็นฝนตกที่บริเวณจังหวัด นครศรีธรรมราชนะครับ และก็ บริเวณ จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ เรามาดูเรดาร์ภูเก็ตนะครับ ก็เรดาร์ภูเก็ตตอนนี้ก็จะมีฝนตกที่บริเวณ จังหวัดกระบี่นิดหน่อยตรงนี้นะครับ แล้วก็บริเวณจังหวัดภูเก็ต และก็พังงานะครับ ถ้าเป็นเรดาร์ภูเก็ตขนาดใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ ก็จะเห็นว่าจะมีฝนเข้ามาในพื้นที่ จังหวัดพังงาตรงนี้นะครับ ค่อนข้าง เยอะพอสมควรนะครับ สำหรับต่อไปจะเป็นเรดาร์ชุมพรนะครับ ตรงนี้ก็จะเห็นฝนกระจาย นะครับ ตั้งแต่บริเวณจังหวัด ประเทศพม่าด้วยนะครับ แล้วก็ประจวบชุมพรนะครับ บางส่วนนะครับ ที่ระนองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูพื้นที่ภาคเหนือกันบ้างนะครับ จังหวัดเชียงรายนะครับ ก็จะมีฝนเช่นเดียวกันนะครับ บริเวณ ภาคเหนือตอนบนนะครับ จะมีของบริเวณทางภาคอีสานนะครับ ตรงนี้ก็จะมี ฝนอยู่เหมือนกันนะครับ หลายๆจังหวัดนะครับ เรามาดูต่อเนื่องนะครับ มาที่ บริเวณสุรินทร์นะครับ พื้นที่สุรินทร์ตอนนี้ก็ทิศทางฝนก็จะไปในทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ก็จะมีพื้นที่ฝนตกค่อนข้างกระจายนะครับ หลายจุดนะครับ พิษณุโลกนะครับ มาลองดูนะครับ สถานีเรดาร์พิษณุโลกก็จะเห็นฝนกระจาย ค่อนข้าง ทั่วไปเหมือนกันนะครับ หลายๆจังหวัดนะครับ ต่อมามาดูที่เพชรบูรณ์บ้างนะครับ เรดาร์เพชรบูรณ์ตอนนี้ฝนก็ทิศทางเคลื่อนที่ไปทางทิศเหนือนะครับ ก็ พื้นที่แดงแดงตรงนี้ก็จะค่อนข้างฝนตกหนักมากนะครับ อย่างบริเวณจังหวัดพิจิตรนะครับ เพชรบูรณ์นะครับ ชัยภูมิ นครราชสีมานะครับ ข้างบนก็ไปจนถึงอุตรดิตถ์ นะครับผม พื้นที่ขอนแก่นนะครับ ลองดูฝนก็ กระจายอยู่ค่อนข้างทั่วเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ก็นับว่าได้รับฝนกันพอสมควรนะครับในประเทศไทยนะครับ สวัสดีครับ